สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ตลอนทัวร์ตลอนธรรม สนทนากันกับทางท่านจันทร์แห่งสันติอโศก และดิฉันกุณธิดาชวนกุลนะคะ นมัสการท่านจันทร์ค่ะ
เจริญธรรมกุลธิดาชวนกุล
ก่อนที่จะไปคำถามฝากมาเกี่ยวกับเรื่องของดาราดังที่ไปบวชเป็นสามเณรีเนี่ยนะคะ ขอมาที่เรื่องว่าท่านจันทร์ทราบได้อย่างไรว่า คนที่เขาดังมากๆ เขา เหงา เขา อะไรแบบนี้ค่ะเออ
คุณไปสังเกตคนดัง แต่ละผู้แต่ละคนเอาเป็นคนดังระดับ โลกที่จบชีวิตลงด้วยความเหงา เอ่อ The Beatles นักร้อง ดังมากระดับโลก จบลงด้วยยาเสพติดก็มี
อืม
จบลงด้วยโรคร้ายแรงก็มี
อ่า
จบลงด้วยความเหงาอะพูดก็พูดเถอะ แต่ละผู้แต่ละคน แม้กระทั่ง อ่ะ ใกล้ๆหน่อยในประเทศไทยของเราเนี่ย ดังในระดับนักร้อง สุรพลสมบัติเจริญ
อืม เป็นยังไงคะ
ก็ถูกยิงตาย
อืม
ถูกยิงตาย ลงจากเวทีนักร้อง ก็มีผู้มายิงเสียชีวิต มีการสืบสาวราวเรื่อง กันเกี่ยวกับ ความเกี่ยวข้อง หรือ การ เรื่องผู้หญิงเรื่องอะไรต่ออะไรก็สุดแท้แต่
อ๋อ
คือคนดังเนี่ยมีคนรู้จักเยอะ
ค่ะ
แล้วผู้หญิงก็มาไปมาหาสู่เยอะ แล้วผู้หญิงบางคนเนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นผู้หญิงตัวเปล่าเล่าเปลือย
ค่ะ
มีสามีแล้ว ก็มีอาการหึง ระหว่าง หญิงชายชายหญิง
อืม
แล้วก็จับพลัดจับผลูมาสู่ การ เด็ดชีวิตคนดัง
อืม
อ่ะ นักแสดงมิตรชัยบัญชาดังมากเลยไหม
มิตรชัยบัญชานี่เขาตก
ตกเครื่องบินใช่
ฮอใช่ไหมคะ อืม
ก็ความดังเขาเขาพยายามที่จะ สร้างอะไรที่เป็นจุดแปลกจุดเปลี่ยน ให้โลกได้ประทับชื่อเขา
อืม
ในฐานะที่เป็นนักแสดงโดยที่ไม่ต้องใช้สตันท์
อือฮึ
ซึ่งจริงๆเขาใช้สตันท์มันก็ไม่ได้แทบเวลาออกมาเป็นภาพก็แทบไม่แตกต่างจากไม่ใช้สตันท์แต่ประการใด
เพราะการถ่ายทำในยุคนั้นก็เห็นไกลๆอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
ช่วงใกล้ๆก็อาจจะทำทีเป็นขึ้น
อ่า
ปีนเสา <laughs> ปีนบันได
กระโดดลงมาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
นั่นแหละอะไรเนี่ยแต่ปรากฏว่าคือพอคุณดังมากๆแล้วเนี่ย
อืม
คุณต้องพยายามหนีเงาตัวเอง
ค่ะ
พอจะเข้าใจไหม
อืม
นักร้องหลายคนดังมากๆก็ไม่ได้พักผ่อนอย่างพุ่มพวงดวงจันทร์เป็นต้นเนี่ย
อืม
เธอดังมากเลยนะ
อันนี้เป็นโรค เขาเรียกว่าโรคอะไรนะคะ ภูมิแพ้ตัวเอง
ใช่
อืม
พูดก็พูดเถอะเป็นโรคคนดังที่ไม่มีเวลาพักผ่อนนะ
อ๋อ
ที่ ได้ยินว่าเธอต้องสปอยคนที่เธอรัก ด้วยการขับรถไปอยู่ใกล้ๆ เอ่อเวทีแสดงแล้วก็จอดรถเปิดแอร์นอน
อืม
กับคนที่เธอรัก แล้วก็อยู่ในรถนั่นแหละ
อืม
เธอคิดดูสิว่ามันจะไม่ทำลายสุขภาพหรืออย่างไร
อืม
การเดินทางการไปการมาก็ไม่เป็นเวลา
ค่ะ
คนดังจำนวนมากเป็นคนที่ เป็นคนเป็นยาจกเป็นคนยากจนเวลา
อ๋อ
สุขภาพก็เสีย
อืม
บางทีต้องรีบเดินทางจากจุดหนึ่งไปสู่อีกจุดหนึ่งเพราะมีงานเยอะเพราะตัวเองดัง
อืม
อุบัติเหตุเกิดขึ้นระหว่างทาง
เช่น คุณเจนนี่ เทียนโพธิ์ ส สุวรรณ นี่ก็จัดอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยใช่ไหมคะ
เอ่อ
เรื่องความเหงาอะไรต่าง
เจนนี่เธอเธอดังในฐานะเป็นนักแสดง
ๆ ใช่ค่ะ
และได้ยินว่าเธอไปบวชเป็นสมณเณรี
ใช่ค่ะ
นั่นแหละ
ทั้งที่ก็
เออมี
ก็ ก็มีลูกแล้วด้วยนะคะ บางคนก็ เอ๊ะ ทำไมถึงทิ้งลูกหรือเปล่า คือหมายถึงมาที่ตัดสินใจละทิ้งอะไรแบบนี้
คือจริงๆการบวชปัจจุบันนี้หลายที่ก็เป็นการบวชแบบชั่วคราวอ่ะ
อืม
คุณไม่ได้หมายความว่าคุณจะบวชแบบ ยาวนานตัดขาดชีวิต
อืม
โดยเฉพาะคนดังอาตมาไม่เชื่อหรอก
อืม
ว่าจะบวชแบบชนิดที่เรียกว่าศรัทธาเลื่อมใสทิ้งชีวิตไปแบบ ตัดขาดเด็ดขาดเลยอ่ะ
ซึ่งปกติแอนก็จะได้ยินแต่บวชชีบวชชีพราหมณ์
นั่นแหละ
หรือภิกษุณี อันนี้เพิ่งได้ยินสามเณรีนี่ครั้งแรกนะคะ
สามเณรีเป็น step หนึ่งในการไต่เต้าไปสู่การเป็นภิกษุณี
อ๋อ
แต่จริงๆประเทศไทยยังไม่ยอมรับนะ คือการบวชภิกษุณี แบบเถรวาทไทยเนี่ยยังไม่ได้ยอมรับเพราะว่าเถรวาทไทยถือว่าภิกษุณีเนี่ย หมดไปแล้ว
อืม
หมดไปตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้ว
อืม
หรืออาจจะหลังจากนั้นไม่นานแล้ว เพราะนั้นการบวชเป็นภิกษุณีในประเทศไทยเนี่ย จึงคือการบวช โดยไม่ได้รับความเห็นชอบจากทางการ คณะสงฆ์ไทย
อืม
ตามประมาณนั้นแต่แล้วอาตมาก็เห็นว่า
บ
คนที่พยายามตั้งสำนักบวชภิกษุณีบวชสามเณรีสามเณรีเนี่ย
ค่ะ
ก็พากันเรียกร้องสถานะนักบวชหญิง
อืม
เท่าเทียมกับพระ
อืม
โดยที่ก็รู้ว่าทางคณะสงฆ์ไม่ได้ให้การยอมรับ แต่เธอก็พยายามที่จะทำ สร้างจุดแปลกแทรกจุดเปลี่ยนให้เห็นเป็นจุดเด่นกว่าพระ จนกระทั่งบางคนว่า สามเณรีภิกษุณีเนี่ย ดูน่าเลื่อมใสกว่าพระด้วยซ้ำไป ถึงขนาดนั้นแต่ปรากฏว่าคนไทยส่วนใหญ่ไม่ยอมรับนะ
อืม
อาตมาเคยพา
อืม
ภิกษุณีกลุ่มหนึ่งเนี่ยไปที่บ้านจังหวัดอ่างทองปรากฏว่า ญาติที่ใกล้ชิดอาตมาเนี่ย โอ้เป็นเดือดเป็นร้อนใหญ่เลยไม่ยอมรับการที่ผู้หญิงแต่งชุดพระ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่แรงแรง
อืม
คนไทยส่วนใหญ่อาตมาเชื่อว่าในจำนวนหนึ่งร้อยคนเนี่ย ที่จะยอมรับถึงครึ่งเนี่ย ก็ไม่น่าจะใช่
ถ้า ถ้า ถ้าเป็นชุดสีขาวคือรับได้
ก็ชุดสีขาวไม่ใช่เป็นนักบวชนี่เป็นเพียงแม่ชี อย่างนี้มีอยู่แล้ว
อืม
และจริงๆอาตมาก็สนับสนุนให้เป็นแม่ชีก็พอแล้ว ไม่จำเป็นจะต้องเป็นสมณเณรีไม่จำเป็นจะต้องเป็น นักบวชหญิงถึงขั้นภิกษุณี
อ๋อ
อาตมามีทัศนคติแบบนี้นะ
เหมือนความเชื่อเรื่องแบบผ้าเหลืองก็ต้องแบบชาย
ใช่ ใช่ใช่
อะไรอย่างงี้
ซึ่งอาตมาไม่เห็นด้วยไง อาตมาเห็นว่าอาตมายังเห็นตั้งแต่พระพุทธเจ้าไม่อนุญาตให้บวชภิกษุณีตั้งแต่แรก
อืม อ๋อ
แล้วก็พระอานนท์พยายามมาตื้อมาอ้อนวอนนะนะ
โอเค อื
จนกระทั่งพระพุทธเจ้าบอกว่าเอาถ้าจะบวชก็ต้องมีครุธรรมแปด
ม อือฮึ
คือภิกษุณีเนี่ยถ้าจะบวชเนี่ยต้องอยู่ในวัดที่มีพระสงฆ์ดูแล ทุกวันนี้ภิกษุณีกลับกลายเป็นสร้างวัดต่างหาก
อืม
แล้วก็ดูแลกันเองปกครองกันเองแบบนี้มันไม่ได้ลดอัตราเนี่ยไม่ได้เป็นเบอร์สองตัวเองเลือกที่จะเป็นเบอร์หนึ่ง
อืม อืม อืม
และส่วนใหญ่อยู่ไม่ได้หรอกเพราะว่าผู้หญิงไม่ได้ถูกสร้างมาให้เป็นเบอร์หนึ่ง ในทางศาสนานี่
แหม จริง ๆ ก็มีคำถามเรื่องนี้นะคะ แต่ว่าเวลาหมด เดี๋ยวเอาไว้ครั้งหน้าแล้วกันนะคะ
เธอถามนิดหนึ่งได้ไหมอาตมาอยากตอบ
คือแอนน่ะสงสัยว่า ทำ ในเมื่อถ้าเราไม่ได้รับการยอมรับ คือถ้าเราอยากจะละ ในเรื่องต่าง ๆ ใช่ไหมคะ การ การที่เราถือศีลหรือ อ่า บวชชีหรือชีพราหมณ์อะไร ก็ ก็น่าจะได้ไหมคะ ทำไมเราจะต้อง
เออจริงๆควรจะเป็นอย่างนั้น
เออ
บวชชีบวชชีพราหมณ์ชีโกนผมก็ได้ชีไม่โกนผมก็ได้
อ๋อ พราหมณ์กับไม่พราหมณ์ ก็คือโกนกับไม่โกนใช่ไหมคะ?
ใช่
อืม
นั่นแหละและจริงๆชีพราหมณ์ก็ไม่ควรใช้คำว่าพราหมณ์คุณมาบวชในพุทธศาสนา
อืม
ทำไมไปเอาคำว่าพราหมณ์มาใช้
อ๋อ การถือศีลใช่ไหมคะที่ต่างกันที่
ศีลแปดศีลแปด
เออ ที่ ที่เขาเลือกที่จะไปบวชเป็นสามเณรีหรือภิกษุณีก็แล้วแต่
ใช่จริงๆอาตมาว่าเขาต้องการเป็นนักบวชเหมือนกับเป็นพระผู้หญิงอ่ะ
อืม อืม
ซึ่งอาตมาว่าพวกนี้ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง อาตมาพูดไปเขาก็จะโกรธจะเกลียดจะไม่ชอบอาตมาเปล่าๆเดี๋ยวอาตมาเสียแฟนคลับ
อืม <laughs> งั้นก็จบลงด้วยประการละเท่านี้
<laughs> จบ
<chuckles> นมัสการค่ะ ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ